ถ้าได้เกิดวันพุธนะฮะกับไกด์ดวงเด่นสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่แปดนะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสี่นะฮะเดือนกรกฎาคมนะฮะเออวันนี้ครับหรือสัปดาห์นี้ฮะเป็นสัปดาห์ที่มีดวงเด่นเรื่องของงานนะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นวันเป็นสัปดาห์ที่มีความคืบหน้าของงาน หรือว่าทำงานได้หลากหลายอย่างนะฮะในเวลาเดียวกันหรือในวันเดียวกันนะครับหลักๆเลยเนี่ยมันมีงานหลักของเรารออยู่แล้วนะฮะแล้วก็งานใหม่งานพิเศษเนี่ยก็เพิ่มเสริมเข้ามานะครับ อย่าเพิ่งท้อนะฮะมันดีแล้วแหละนะฮะช่วงแบบนี้มีงานทำนี่ถือว่าสุดยอดแหละฉะนั้นนะครับใครที่ทำงานนะฮะก็ลุยเต็มที่ไปนะครับ หลักๆเลยก็คือไอ้ที่งานแทรกงานด่วนนี่แหละที่มันจะทำให้ เรา รู้สึกแบบเหนื่อยนะครับแต่ข้อดีคือผลลัพธ์ของงานไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรือว่างานพิเศษนะครับถือว่าน่าพอใจนะฮะสำคัญครับในช่วงนี้คือมันจะมีคนเดือดร้อนมาขอให้เราช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วยเรื่องเงินหน่อย ช่วยเรื่องครับปรึกษาหรือมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังฮะมีความทุกข์ต่างๆมาเล่ามาระบายให้ฟังนะครับนี่ก็เป็นถ้าเป็นเรื่องทั่วไปก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้า เรียกว่าเป็นเรื่องเงินทองนะฮะถ้าเราจะช่วยก็คิดหน้าคิดหลังนะครับหลายๆตลบหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยช่วยนะครับโอเคต่อมา แต่ว่าเรื่องเงินนะฮะมันจะมีอิทธิพลของสัปดาห์นี้เป็นพิเศษนะครับคือรายจ่ายปุบปับฉับพลัน รายจ่ายที่คาดไม่ถึง หรือบางทีก็จะมีรายจ่ายแบบที่ อยู่ๆก็โผล่มานะฮะโดยที่ไม่คาดคิดนะฮะอันนั้นเสียอันนั้นพังอันนั้นหายอะไรเงี้ยมันก็ต้องซ่อมต้องซื้อเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะมี เรื่องของเงินนะครับที่มีอัตราส่วนของ สัปดาห์นี้ที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับต่อมาเรื่องงานนะฮะอย่างที่บอกว่างานยุ่งงานเยอะงานหนักแต่ว่าผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจทีนี้ดูต่อว่าถ้าเราจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใครนะครับในช่วงนี้ยังพอ ขอได้นะฮะและที่สำคัญคือ มีโอกาส หาคนมาช่วยบางเรื่องนะครับในการตัดสินใจ ในการแก้ปัญหาหรือในการ จัดการบางอย่างก็ดีนะฮะอย่าคิดอะไรคนเดียวนะฮะบางทีมันต้องมี สายใยเยื่อใยนะครับของใครที่พอจะดึงมาช่วยทำให้ ปัญหามันจบไวเราก็ได้เดินหน้าต่อนะครับนั้นนี่คือจุดเด่นเรื่องงานเรื่องเงินหลักๆของสัปดาห์นี้ ยังไม่จบยังไม่จบยังมีอีกนะฮะเรื่องความรักนิดนึงนะฮะ ช่วงดาวความรักนะฮะมันเป็นช่วงที่ จะว่าไปแบบ เจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะหรืออาจจะใช้โซเชียลในการคุยเป็นหลักนะฮะหรือบางทีอาจจะเป็นช่วงที่แต่คนต่างยุ่งนะฮะเขาว่างเราไม่ว่างเขาไม่ว่างเราว่างคือมันจะเป็น ช่วงเวลาที่เจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะฉะนั้นใครที่แบบ แหมต้องใกล้ชิดตัวติดกันมีอะไรต้องไปไหนมาไหนด้วยกันเอออันนี้จะทุกข์หน่อยเพราะว่ามันไม่ได้ตามนั้นนะฮะเพราะว่ามันจะยุ่งๆแต่ถ้าใครที่เออฉันสบายๆอยู่แล้วนะ เจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะหรือ ใช้ วิธีนะฮะในการคุยทางอื่นก็โอเคนะฮะก็ได้อย่างที่เราต้องการเพียงแต่ว่าอย่าคิดว่าเรื่องความรักนะครับพยายาม มีอะไรปรึกษาหรือช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามปกติได้นะครับไม่ต้องกลัวเพียงแต่ว่าอย่าเพิ่ง เรียกว่า ให้อีกอีกฝั่งหนึ่งแบบแบกภาระบางทีเรามีความเครียดอยากเข้าช่วยนะฮะ แล้วบางทีเขาอาจจะไม่ว่างนะครับเนี่ยก็อย่าไปเครียดตรงนี้แล้วกันเนาะโอเคนะครับ มาดูต่ออีกนิดนึงฮะช่วงนี้สุขภาพร่างกายนะครับ ก็ระวังเรื่องของโรคประจำตัวฮะบางคนมีโรคประจำตัวบางคนเป็นภูมิแพ้บางคนเป็นความดันบางคนเป็นไมเกรนบางคนเป็น เบาหวานอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังเรื่องโรคประจำตัวครับ เป็นอะไรอยู่หรือเคยเป็นอะไรมันจะประทุหรือว่ากำเริบขึ้นมาในช่วงนี้ได้นะฮะแล้วก็ระยะนี้มีข้อดีครับการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองฮะช่วงนี้คำพูดวาจาเด่นปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดนี้ช่วงนี้พูดคุยแล้ว สำเร็จโน้มน้าวใจคนได้การเจรจาต่อรองหรือว่ามีเงื่อนไขสิ่งไหนก็ตามจะพอรับได้ก็แปลว่าช่วงนี้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการพูดกันขอร้อง ขอความร่วมมือขอความเมตตาขอความช่วยเหลือหรือจะพูดอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองนะฮะหรือผลประโยชน์นะฮะ ดวงมันจะมีเงื่อนไขเล็กน้อย สุดท้ายสำเร็จนะครับแปลว่าช่วงนี้ยังโอเคหน่อยนะฮะ อะไรไม่ดีแต่เงินดีมันก็ถือว่า สบายไปครึ่งเลยเนาะโอเคนะฮะแล้วก็ประการต่อมาช่วงนี้ระวัง มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับ save save ร่างกายนิดหนึ่งนะแล้วก็ดูแลร่างกายครับอย่า load ร่างกายเกินนะครับ มันต้องมี limit ไม่งั้น load วันนี้พรุ่งนี้ไม่ไหวน็อกมันก็ไม่คุ้มค่านะฮะแล้วก็ประการต่อมาดวงระยะนี้ มันจะขยันแบบจะเป็นไฟบังคับก็ได้นะฮะไฟบังคับก็ บางทีเราก็ไม่ได้ต้องเป็นคนขยันขนาดนั้น แต่ว่าอยู่ๆงานก็เข้ามาความรับผิดชอบต่างๆก็เข้ามาแล้วเราก็ต้องไปเคลียร์ภาระหรือว่าปัญหาอะไรบางอย่างนะครับกลายเป็นว่าช่วงสัปดาห์นี้ อย่างที่บอกว่าทำอะไรหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ก็เตรียมความพร้อมนิดหนึ่งว่ามันจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ ก็นี่ข้อดีคือ มันจะมีเหตุให้ต้องทำอะไรหลากหลายอย่างและทุกๆอย่างมันสำเร็จหมดนะครับข้อดีคือทุกอย่างที่ทำในช่วงสัปดาห์นี้มันสำเร็จทั้งหมด เพียงแต่ว่าบางอย่างอาจจะใช้เวลาใน ใน รายละเอียดนิดนึงครับถึงจะสำเร็จแต่อย่างน้อยให้รู้ว่า โดยทั่วไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการแก้ปัญหาโอเคสำเร็จได้อย่างที่เราต้องการนะครับเลขมงคลครับมีดังนี้มีเลขหนึ่ง สาม สี่ แปดแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขเก้าสีที่ถูกโฉลกครับมีสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวแล้วก็สีขาวส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีชมพูวันที่ดีครับมีวันอังคารเสาร์แล้วก็วัน จันทร์นะครับส่วนวันที่เลี่ยงๆคือวันพุธนะครับฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องนอนฮะให้โปร่งให้โล่งให้สะอาดตาหรือปัดฝุ่นนะครับทำให้เป็นระเบียบนิดหนึ่งนะครับโอเคโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ